สวัสดีค่ะเด็กนักเรียนป .สาม โรงเรียนปานวิทย์ทุกๆคน พบกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาประวัติศาสตร์ คลิปนี้จัดทำโดยคุณครูชาติทิพย์โกมารพิมพ์ค่ะ เรื่องที่จะเรียนวันนี้ก็คือ ประเพณีวัฒนธรรมในครอบครัว จุดประสงค์การเรียนรู้สรุปลักษณะที่สำคัญของขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมได้ค่ะ และก่อนที่พวกเราจะไปเรียนรู้เรื่องนี้ เรามาทราบความหมายของคำกันก่อนเลยค่ะ ประเพณีก็คือสิ่งที่นิยมประพฤติปฏิบัติสืบๆกันมา จนเป็นแบบแผนขนบธรรมเนียม หรือจารีตประเพณีค่ะ ความหมายของคำที่สองวัฒนธรรม ก็คือความเจริญงอกงามที่มีการสั่งสมกันมา มีการปรับปรุง มีการเปลี่ยนแปลง และถ่ายทอดสืบต่อกันมาช้านาน ซึ่งจะเป็นแบบแผนในการดำเนินชีวิต เช่น ภาษา การแต่งกายค่ะ และก็กิริยามารยาท และมาถึงความหมายของคำสุดท้ายแล้วนะคะ คือคำว่าครอบครัว คือกลุ่มบุคคลที่มีความผูกพัน และใช้ชีวิตร่วมกันเป็นสถาบันหลักของการดำเนินชีวิตค่ะ เมื่อเราทราบความหมายกันแล้ว เรามาเรียนรู้เรื่องประเพณีวัฒนธรรมในครอบครัวกันเลยค่ะ
ประเพณีและวัฒนธรรมในครอบครัว สวัสดีครับน้องๆ วันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากน้องๆเช่นเคยครับ ซึ่งก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับประเพณีและวัฒนธรรมในครอบครัวครับ ซึ่งน้องๆ เคยได้เรียนความหมายของประเพณีและวัฒนธรรมกันมาบ้างแล้ว เมื่อชั้นป หนึ่ง และป สอง นะครับ น้องๆ เคยได้ยินคำว่าประเพณีและวัฒนธรรมในครอบครัวกันหรือเปล่าครับ ถ้าใครยังไม่เคยได้ยิน วันนี้พี่มีเรื่องราวให้น้องๆได้เรียนรู้กันครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับความหมายของคำว่าประเพณีกันก่อนเลยนะครับ ประเพณีหมายถึงสิ่งดีงามที่ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เช่น ประเพณีลอยกระทง ประเพณีวันเข้าพรรษา ประเพณีวันสงกรานต์ เป็นต้น ส่วนวัฒนธรรมหมายถึงสิ่งที่แสดงถึงความเจริญงอกงาม ความเป็นระเบียบเรียบร้อย วิถีชีวิตของคนที่มีมาเป็นเวลานาน มีการปรับปรุงและพัฒนาให้เหมาะสมกับยุคสมัย ได้แก่ ภาษา การแต่งกาย การทำความเคารพ ความคิดและความเชื่อ เป็นต้น
เล่าสู่กันฟัง
น้องๆ เคยได้ร่วมกิจกรรมประเพณีวัฒนธรรมอย่างไรบ้างครับ ทีนี้เรามารู้จักความหมายของคำว่าประเพณีและวัฒนธรรมในครอบครัวกันครับ ก็คือสิ่งดีงามที่คนในครอบครัวปฏิบัติสืบทอดกันต่อมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย เพื่ออยู่รวมกันอย่างมีความสุข ซึ่งแต่ละครอบครัวนั้นก็จะมีความเหมือนและแตกต่างกันไป เช่น ประเพณีการโกนผมไฟ การทำบุญวันเกิด บางครอบครัวอาจจะทำบุญตักบาตรกันที่หน้าบ้าน บางครอบครัวอาจจะไปทำบุญกันที่วัด ถวายสังฆทาน เป็นต้น การทำบุญขึ้นบ้านใหม่ การแสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่ในครอบครัว การเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่ ความผูกพันรักใคร่ในครอบครัว เช่น การรับประทานข้าวพร้อมหน้ากันทุกเย็น การมีกิจกรรมร่วมกันทุกสัปดาห์ เป็นต้น และการดูแลช่วยเหลือกันยามเจ็บป่วย ซึ่งประเพณีและวัฒนธรรมในครอบครัว เป็นสิ่งที่ทำให้ครอบครัวของเราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนั่นเองครับ ที่บ้านของจินดา พรุ่งนี้เป็นวันเกิดของจินดา มีอายุครบเก้าขวบพอดี ที่บ้านของจินดาเลยเตรียมของเพื่อจะไปทำบุญที่วัดกัน
คุณแม่ทำอะไรคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ
แม่ทำแกงเขียวหวาน ปลาสลิดทอด และก็ทอดมันปลากราย พรุ่งนี้วันเกิดจิน แม่ก็เลยเตรียมของไปวัดพรุ่งนี้ลูก
ค่ะคุณแม่ เดี๋ยวหนูช่วยล้างผักให้นะคะ
พ่อจินดากลับเข้ามาจากทำงาน เดินเข้ามาพร้อมเครื่องสังฆทาน ทำอะไรกันเหรอแม่ลูก
คุณพ่อกลับมาพอดี สวัสดีค่ะคุณพ่อ หนูช่วยคุณแม่ทำกับข้าวไปวัดพรุ่งนี้ค่ะ เอ๊ะ คุณพ่อซื้ออะไรมาคะ
เครื่องสังฆทานไงลูก พรุ่งนี้วันเกิดลูก เราจะไปทำบุญที่วัดกัน
เอ๊ะ ว่าแต่เครื่องสังฆทานคืออะไรล่ะคะคุณพ่อ
อ๋อ เครื่องสังฆทานก็คือสิ่งของเครื่องใช้ที่นำไปถวายแด่พระสงฆ์โดยไม่เจาะจงรูปหนึ่งรูปใด เช่น เครื่องนุ่งห่ม อาหาร ยารักษาโรค เป็นต้น
เราต้องให้เครื่องสังฆทานในวันเกิดหนูด้วยเหรอคะ
หนูต้องใช้คำว่าถวายเครื่องสังฆทานนะลูก ที่บ้านของเราวันเกิดของพ่อแม่และคุณยาย เราก็จะถวายเครื่องสังฆทานกันในวันเกิดทุกคนนะลูก
หนูเข้าใจแล้วค่ะคุณพ่อ
ครอบครัวจินดาน่ารักมากเลยใช่ไหมครับ ที่บ้านของจินดาก็จะมีประเพณีการทำบุญวันเกิดในครอบครัว คือทำกับข้าวและถวายเครื่องสังฆทานกันที่วัดเป็นประจำ และการที่จินดาเป็นเด็กดี แสดงออกถึงการเคารพด้วยการไหว้ และเป็นเด็กมีน้ำใจอีกด้วย ก็ถือว่าวัฒนธรรมในครอบครัวที่ดีงามที่ครอบครัวจินดาปฏิบัติสั่งสอนจินดากันมาครับ ที่บ้านของเพลิน วันอาทิตย์ เพลินตื่นแต่เช้าลงมาข้างล่าง เห็นคุณพ่อทำความสะอาดบ้าน เพลินแปลกใจเลยเดินไปหาคุณพ่อ
คุณพ่อคะ ทำไมคุณพ่อมากวาดบ้าน แล้วคุณแม่ไปไหนล่ะคะ
คุณแม่ไม่สบายลูก นอนอยู่ข้างบน พ่อเลยช่วยแม่ทำความสะอาดบ้านจ้า
อ้าวเหรอคะ แล้วคุณแม่กินยากินข้าวหรือยังคะ
ยังเลยลูก แต่พ่อเตรียมไว้ละ หนูยกข้าวกับยาไปให้คุณแม่หน่อย
ค่ะ คุณพ่อ
เพลินยกถาดอาหารพร้อมยาไปให้แม่ที่ข้างเตียง แม่ยังคงหลับอยู่
คุณแม่คะ กินข้าวกินยาก่อนค่ะ คุณแม่ตัวร้อนจังเลยค่ะ
อ้าวเพลินเหรอลูก ขอบใจมากนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่กินข้าว กินยานอนพัก ก็หายแล้วล่ะลูก
เพลินไปหยิบผ้าขนหนูเล็กๆ ไปชุบน้ำแล้วมาเช็ดที่หน้าให้คุณแม่
คุณแม่คะ กินข้าวกินยาก่อนค่ะ คุณแม่ตัวร้อนจังเลยค่ะ
ก็หายแล้วล่ะลูก
ตบมือให้น้องเพลินหน่อยครับน้องๆ เป็นเด็กที่น่ารักและกตัญญูกตเวทีอย่างมากเลยครับ สิ่งที่น้องเพลินทำคือการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อและคุณแม่ อีกทั้งยังดูแลช่วยเหลือกันในครอบครัว ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แสดงถึงวัฒนธรรมอันดีงามในครอบครัวด้วยครับ น้องๆเห็นแล้วใช่ไหมครับ สองเรื่องราวของครอบครัวจินดาและครอบครัวเพลิน ว่าประเพณีและวัฒนธรรมในครอบครัวเป็นอย่างไรบ้าง อย่างเช่น ครอบครัวของจินดา มีประเพณีทำบุญวันเกิด โดยถวายเครื่องสังฆทานกัน และจินดาแสดงออกถึงความเคารพพ่อแม่ด้วยการไหว้ และครอบครัวของเพลินก็ดูแลช่วยเหลือกันเมื่อยามเจ็บป่วย แสดงถึงความรักใคร่ผูกพันอันดีในครอบครัว สิ่งเหล่านี้ก็เป็นประเพณีและวัฒนธรรมอันดีในครอบครัวที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาจากการเลี้ยงดูในครอบครัวนั่นเองครับ เห็นแบบนี้แล้ว น้องๆเองก็สามารถนำไปปฏิบัติกับคนในครอบครัวของเราได้ครับ
เมื่อเราได้เรียนเรื่องประเพณีวัฒนธรรมในครอบครัวไปแล้ว เรามาทราบประโยชน์ของการปฏิบัติตนตามประเพณีและวัฒนธรรมในครอบครัวกันค่ะ ประโยชน์ของการปฏิบัติตนตามประเพณีและวัฒนธรรมในครอบครัวข้อที่หนึ่ง สมาชิกในครอบครัวปฏิบัติต่อกันอย่างเหมาะสมค่ะ ข้อสอง สร้างความรักความผูกพันระหว่างสมาชิกในครอบครัว สาม สมาชิกในครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข สี่ ช่วยอบรมขัดเกลาจิตใจสมาชิกในครอบครัวให้มีคุณธรรม คลิปนี้ไม่มีการบ้านนะคะนักเรียน แต่คุณครูฝากให้นักเรียนนำเรื่องที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ไปปฏิบัติตามกันด้วยนะคะ แล้วพบกับครูช่อทิพย์ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ